สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาสามสูตรเทียบชนหลักสิบบนนะครับเป็นชุดแรกนะครับที่จะลงให้พิจารณาดูในงวดนี้นะครับ ก็จะมีสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วสองสูตรนะครับสูตรใหม่หนึ่งสูตรนะครับ เทียบชนกันแล้วก็ชนกันที่ตัวเดียวนะครับ ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมามันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี้ก็ของใครของมันนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็ มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้น ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับสามสูตรนี้เทียบชนจากสูตรใหม่ที่จะเอามาเทียบชนนะครับจากงวดที่ออก สามเก้าสองนะครับส่วนสูตรเก่าที่เข้ามานี่เข้ามาก่อน สูตรใหม่นะครับ งวดแรกที่เทียบชนกันก็ชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับหลักสิบบนนะครับเก้าตัวเดียว เข้ามา ชนกันที่สามกับสี่นะครับรางวัลที่ออกสอง สี่ หก หลักสิบบนเลขสี่เข้ามา ชนกันที่เลขสองนะครับตัวเดียวออกสาม สอง สี่ เลขสองเข้ามา ชนกันที่เลขห้ากับเลขหกนะครับกับรางวัลที่ออก แปด ห้า สองนะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขห้า ชนกันที่เลขหกนะครับตัวเดียวนะครับออกแปด หก ห้า หลักสิบบนนะครับเลขหก ชนกันที่เลขห้าตัวเดียวนะครับกับรางวัลที่ออกสาม ห้า หก เลขห้านะครับเข้ามา ชนกันที่เลขสี่ตัวเดียวนะครับกับผลรางวัลที่ออกหก สี่ หกนะครับเลขสี่เข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับสูตรใหม่เข้ามาเจ็ดงวดนะครับเทียบชนจากสูตรใหม่ เรามาดูสูตรเก่าก่อนนะครับสูตรเก่า สูตรนี้สถิติเข้ามาจากงวดแรกนะครับสามแปดแปดเป็นตัวเลขห้าตัวนะครับ อย่างไม่ผิดนะครับสูตรนี้ งวดแรกที่ลง สิบหกสิงหาคมนะครับเข้ามา แล้วก็หนึ่งกันยายนนะครับเข้ามาแล้วก็ สิบหกกันยายนที่ผ่านมานะครับก็เข้ามานะครับกับรางวัลที่ออก หก สี่ หก นะครับ ของงวดที่แล้วสูตรนี้ลงเทียบชนไว้กับอีกหนึ่งสูตรนะครับชนกันที่เลขแปดเลขเจ็ดเลขศูนย์นะครับสูตรที่เอามาชนผิดนะครับ สูตรนี้เข้ามานะครับที่เลขสี่ เราก็เอาสูตรที่เข้านะครับมาเป็นแนวทางต่อนะครับ สูตรไหนผิดเราก็พักไป ของงวดนี้นะครับตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรก แล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบล่างแล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สอง สามครั้งนะครับ หลักแสน หลักแสนก็คือเลขศูนย์นะครับ หลักสิบล่างเลขห้าแล้วก็หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สองเลขศูนย์นะครับสามครั้งบวกกันแล้วได้เลขห้า สูตรนี้เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับ ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับทั้งหมดห้าตัว หนึ่ง ตุลาคมหกแปดนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับ ตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรนี้สถิติเข้ามาจากงวดที่ออกสามศูนย์เก้านะครับงวดแรกก็เริ่มเข้ามาเป็นตัวเลขห้าตัวเหมือนกัน ยังไม่ผิดเหมือนกันนะครับงวดแรกที่ลง หนึ่งกันยานะครับเข้ามา แล้วก็ สิบหกกันยายนที่ผ่านมานะครับกับผลรางวัลที่ออก หกสี่หก เลขสี่นะครับเข้ามา สูตรนี้ของงวดที่แล้วลงเทียบชนไว้ชนกันที่เลขห้ากับเลขแปดนะครับกับอีกหนึ่งสูตรที่เอามาชนผิดนะครับสูตรนี้เข้ามา เราก็เอาสูตรที่เข้านะครับมาตามต่อ ของงวดนี้นะครับตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักแสนบวกหลักหมื่น แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักแสนก็คือ เลขศูนย์ หลักหมื่นเลขเจ็ด หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่ หนึ่งนะครับ เลขสาม บวกกันแล้วได้สิบ ลบสามนะครับตัวแรก สิบลบสามเหลือเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกสามอีกเป็นเก้านะครับทั้งหมดห้าตัว หนึ่ง ตุลาคมหกแปด รอลุ้นว่าจะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ สูตรที่สามนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ สถิติเข้ามาทีหลังนะครับเทียบชนจากสูตรนี้นะครับสามเก้าสอง เป็นตัวเลขสี่ตัวนะครับงวดแรกนะครับคร่าวๆห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าอีกเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่เป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ ได้เลขเจ็ดเพิ่มไปทีละหนึ่งแต้ม เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับสี่ตัว กับผลรางวัลที่ออกสามเก้าสองนะครับหลักสิบบนนะครับเลขเก้าเข้ามา บวกกันแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับออกสอง สี่ หกเลขสี่เข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับออกสาม สอง สี่ หลักสิบนะครับเลขสองเข้ามา ห้า หก เจ็ด แปดนะครับออกแปด ห้า สอง เลขห้าเข้ามา บวกกันแล้วนะครับห้า หก เจ็ด แปดนะครับกับรางวัลที่ออกแปด หก ห้า เลขหกนะครับหลักสิบ สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับกับรางวัลที่ออกสาม ห้า หก เลขห้านะครับหลักสิบ ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ศูนย์บวกหกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ได้เลขสี่ สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มสี่ตัวกับรางวัลที่ออกหก สี่ หก หลักสิบนะครับเลขสี่เข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับสูตรนี้เข้ามาเจ็ดงวด ของงวดนี้เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ด เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งตุลาคมหกแปด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักหมื่นนะครับตัวแรกแล้วก็ มาบวกด้วยหลักพันสองครั้ง แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ ถ้าเราเอาสามสูตรนะครับมาเทียบชนกันนะครับงวดนี้ สูตรที่หนึ่ง ห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดนะครับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง ศูนย์เจ็ดสามหกเก้า แล้วก็สูตรที่สาม เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ตัวที่ชนนะครับเลขห้ามีหนึ่งสูตรเลขแปดมีสองสูตรเลขหนึ่งมีหนึ่งสูตรเลขสี่มีหนึ่งสูตร เลขเจ็ดนะครับหนึ่งสองสาม เลขเก้ามีหนึ่งสูตรนะครับชนเลขเก้ามีสองสูตรนะครับชนกันที่เลขเจ็ดนะครับครบสามสูตรนะครับ จะมาไม่มานะครับท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับ วันนี้ชนที่เลขเจ็ดนะครับตัวเดียว หนึ่ง ตุลาคมหกแปดนะครับ ท่านผู้ชมลองวิเคราะห์ดูนะครับจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับก็เป็นชุดแรกนะครับของสูตรเลขบนหลักสิบบนนะครับ งวดนี้ก็อาจจะช้านิดนึงก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ